ของโกนแล้วแม่ค่ะ
ถ่ายวิดีโอด้วยโอ๊ย
ให้พระพุทธชิมหน่อยหนึ่งตัว
ทำไมอ่ะ ถ่ายวิดีโอด้วย
โทเลย
มันเป็นลาแล้วอ่ะ มันขาวๆอ่ะ
ตัวเองไม่ต้องกิน อาจารย์แม่มา
จะชิมอ่ะจะชิม
ตัวเองอย่าไปกิน อย่าไปกินนะขึ้นลา
เขากินกันได้ด้วยเหรอ
แบงค์ดูดิบอกว่า
นี่เฮ้ย
มันเป็นลาแล้วฮะ
กินยังไงอ่ะ กินยังไงอ่ะ
กินใต้อาหมูกมาเรื่อยๆฉันทำให้กินทำให้ดู
แต่ละตัวนี้ก็คีบขึ้นมาละ เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
แต่พูดนะ
เอ๊ะเอ๊ะไปนะ
อาอาจารย์อาจารย์นำมาซิมซิมเบอร์เกโตนะ เพราะว่าเขากำลังฮิตเออแซ่นเส้นนะ
อ่า
อัดให้พระไพเบิงละบัดนี้
อ่านลงไอจี
หืมเวลาเจ้าของนั่นอัดกระบอกกันได้ไหมเฮ้ยเนาะ
อันนี้ดีพ่อไปเอาเลย
อ่ะค่ะ
ของกูเองค่ะ
จะชิมแล้วนะ
กูเองกระจุมค่ะ
อ้าก็มันแข็งแข็งอ่ะ ตัวมันแข็งแข็งอ่ะ
ไม่มี
อ้า
มีอะไรบ้าง
จะตายไหมเนี่ย
มีแม่ไหมมีแม่เลย
โอ้ ยระวังระวังตายระวังตาย
มีย่าไหม
มันมันไอ้นี่หรือเปล่าคะมัน
มีละคร
มันจะเป็นแป๊บๆนะ
อ้าไม่ไหวค่ะเผ็ดค่ะแตงโมค่ะ
หวยเฮ้ย
กินเถอะ
แป๊บหนึ่งนะคะ มันเผ็ดค่ะจะไปจากเออเออ
เออเสียง
ตรงหางต้องกินด้วยเปล่าคะ
สวบเลยค่ะ
จบเลยเหรอคะ
กินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันไปจิ้มพุงค่ะ มันจะไปจิ้มพุงค่ะเดี๋ยว
เบิ่งย่าโทรก่อนนี่
เดี๋ยวพุงแตกขึ้นมามีปัญหาค่ะ
ย่าสิโทรนี่
ตกลงจะกินหรือไม่กินได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้มันจะไปจิ้มขี้โผค่ะ ขี้โผนี่คือ แปลว่าพุงค่ะ ภาษากลางค่ะ
เหรอ เอาละคะอ๋อ
ระวังค่ะ คุณอย่าอ้าปากกว้างค่ะ คุณค่อยๆไอ้นี่ค่ะ ระวังขี้โผคุณค่ะ
ได้กินไหมเนี่ย
โอ้ยกระเตก
กินดีๆค่ะ คุณ
เอาจอย
เมื่อกี้นี่เผ็ด
จอยเมมอันนั้นเนี่ย
โอเคโอเค
ดึงดึงออกมาได้ไหมดึงออกมาได้ไหมคะเอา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 รถสิบล้อมันดึง
ขออีกตัวได้ไหมคะ อีกตัวค่ะ
ฮะ คุณยังไม่เข้าใจวิธีกินใช่ไหม
โท อยู่นี่นะ
อีกตัว
แล้วแล้วฉันกิน
อีกตัวได้ไหมคะ
ถ้าคุณยังไม่มี วิธีกินคุณต้องเริ่มกินใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ
เอา นี่ตัวอะไรเหรอคะอย่างนี้แค่ช่วยตอบก่อน ตัวอะไรคะ
หืม ตัวเออแมงงแงงค่ะ คุณอย่ากินนะคะ
นี่
มัน
อุ้ย
จะอันตรายต่อร่างกายคุณค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
ย่าสิโทยังว่า
น่ากลัวจังเลย ลองซิมเบิ่งว่ามันมีน้ำบ่
ย่าสิโทนี่นะ
เดี๋ยวไทยพี่มิ้วเบิ่งเนาะ
ดูก็ไปดูตัวนั้นอันนั้น
ถ่ายถ่ายเบิ้ง
พี่มิ้ว
ก่อน
เอา
เป็นเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวเนี่ยไปทางไปใต้แล้วนี่ ตัวอะไร
กินแต่กกอกนะครับ
มามาจากอะไรหรือมาจากใต้
มันมันไม่นำกิน
คะ
เอ้ยไม่กิน
ตัวอะไร
คุณอย่ากินนะคะ เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีค่ะ เดี๋ยวฉันกินเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแม่ฉันซื้อมาฝากค่ะ
นะ ซื้อมาฝาก
แม่ซื้อมาฝากอ๋อ
เออ เป็นพันมันอ่ะ คุณอย่าไปกิน คุณอย่าไปกินอันตราย อย่าไปกินค่ะ
พันไรเหรอ
คุณไม่ต้องกินค่ะ ไม่เอาไม่ดีค่ะ
คำถามคือพันไรเหรอ
ดีหมดค่ะ
ย่าก็จะเล่น
นอกจากคุณ เอาไม่ใช่
โอ้พูดอย่างนี้ไปนั่งข้างนอกไหม
ขอโทษ ขอโทษค่ะเออพอดีฉันมีงานหลายอย่างฉันพูด พูดยังไม่รู้เรื่องค่ะแป๊บนึงค่ะ